สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระชัยวัฒน์ไตรมาส หลวงพ่อพรหม วัดขนอนเหนือ จังหวัดอยุธยา เป็นพระชัยวัฒน์หล่อนะครับ หล่อได้สวยงามมาก พระชัยวัฒน์องค์นี้มีขนาดสูงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ อดีตเกจิดัง เรืองนาม ผู้แก่กล้าสรรพวิชา แห่งกรุงเก่าศรีอยุธยา ท่านได้จัดสร้างขึ้นด้วยโลหะเก่า หลวงพ่อปลุกเสกตลอดไตรมาสเรื่อยมา ถือว่าปลุกเสกนาน หกเดือนเต็ม พระชัยวัฒน์หมายถึงชัยชนะที่ยั่งยืน ทุกสรรพสิ่งที่พึงปรารถนา พระชัยวัฒน์เป็นพระพุทธรูปขนาดเล็ก นิยมสร้างคู่กับพระกิ่งมาตั้งแต่โบราณกาล โดยเจตนาแล้วพระกิ่งมีไว้สำหรับแช่ทำน้ำมนต์ ส่วนพระชัยวัฒน์จะมีขนาดเล็กกว่ามาก เจตนาเพื่อบูชาติดตัว เป็นสิริมงคล เรียกว่าพระชัยวัฒน์เพราะมีความหมายว่าชัยชนะที่ยั่งยืน อันหมายถึงการมีชัยชนะเหนือข้าศึกศัตรู เนื่องด้วยแต่เดิมมีความมุ่งหมายเพื่ออัญเชิญไว้ในกองทัพยามออกศึกสงคราม เพื่อให้มีชัยชนะ วันนี้ก็พามาชม พระชัยวัฒน์หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ